สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องพลอยนะคะ ที่ช่อง YouTube Ford by Ploy อีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องพลอยอยู่กับเจ้ากระบะสี่ประตูนะคะรุ่นนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLS นะคะขับเคลื่อนสองล้อค่ะ มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะคะ แบบหก สปีดค่ะ ราคาจัดจำหน่ายนะคะจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะคะ แล้วก็สีที่เห็นกันอยู่นะคะ จะเป็นสีเทาดำนั่นเองค่ะ เป็นสียอดฮิตเลยสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์แบบ สองจุดศูนย์ นะคะเทอร์โบเดี่ยวค่ะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงบิดจะอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นะคะ วันนี้นะคะเรามาพร้อมกับชุดแต่ง Victor นั่นเองค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาดูรอบๆคันกันนะคะ ว่าชุดแต่ง Victor นะคะ แล้วก็ระบบจะมีอะไรกันบ้างค่ะ สำหรับชุดแต่ง Victor ที่เราเปลี่ยนนะคะ ชิ้นแรกจะเป็นในส่วนของเจ้ากระจังหน้านะคะ นี่เลย กระจังหน้านะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าของ Victor นะคะ จะเป็นซีซีแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นรวงผึ้งทางด้านในระบายความร้อนได้ดีค่ะ มาพร้อมกับไฟสามดวงนะคะ ตัวไฟนี้เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีขาวนะคะ หรือว่าเป็นสีส้มนะคะ แบบนี้สามารถเลือกได้เลย เราติดเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของอะคริลิกฝากระโปรงนะคะ เป็น cover Ranger แบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของกระจังนะคะ ก็จะมีไฟที่กระจังมาให้ด้วยนะคะ เป็นสี่ดวงนะคะสองสองด้านนั่นเองค่ะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เดิมๆจากโรงงานค่ะ เรามีการติดครอบไฟหน้าเพิ่มเติมด้วย ในส่วนของเจ้า Victor นะคะ เราครอบชิ้นนี้เข้าไปทั้งชิ้นเลยนะคะ ในส่วนของตัวขอบลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นสีอะไร จะเป็นสีดำนะคะ เหมือนกับตัวรถก็ได้นะคะ หรือว่าตัดเป็นสีบรอนซ์เงินอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ มีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้ นี่เลย มาให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นคิ้วล้อขนาดสามนิ้วนะคะ เป็นแบบด้านกันรอยขีดข่วนได้ดีเลยค่ะ ในส่วนของตัวแม็กยางค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กของ A Vampire นะคะ แล้วก็จะเป็นยางนะคะโตโยไทค่ะ รุ่น Open Country เอ ที นะคะ ขนาดยางคันนี้ค่ะจะอยู่ที่ สองหกห้า นะคะทับหกห้าขอบสิบแปดค่ะ มาให้สวยๆแบบนี้เลย เลยค่ะ ชุดแต่งที่เราติดเพิ่มเติมอีกนะคะ ก็จะมีในส่วนเบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็คิ้วกันสาดค่ะ ส่วนบันไดข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเดิมๆจากโรงงานมาให้อยู่แล้วค่ะ มีมีข้อฝาถังน้ำมันมาให้ด้วยนะคะ ทางด้านท้ายนะคะ ก็จะมีตัวกันชนท้ายมาให้จากโรงงานค่ะ
รุ่นนี้จะมีกล้องมองหลังอยู่ใต้โลโก้ฟอร์ดให้ด้วยนะคะ
ไฟท้ายจากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีครอบไฟมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวน้องพลอยพาไปชมภายในกันนะคะ ว่าภายในเป็นยังไงกันบ้างคะ นี่เลยค่ะ มาดูภายในกันเลยนะคะ เดิมๆของคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะคะ อันนี้น้องพลอยได้มีการเปลี่ยนเบาะหนังให้กับลูกค้านะคะ อันนี้นะคะเราจะเลือกเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีส้มนะคะ แบบเจ้า Wildtrak นั่นเองค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกสีหนังนะคะ แล้วก็สีการเดินด้ายได้ด้วย กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของทางด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย พวงมาลัยสามารถปรับได้สี่ทิศทางนะคะ ลงขึ้นดึงเข้าถอยออกได้เลยค่ะ ตัวไฟหน้านะคะ ก็จะเป็นไฟหน้าแบบออโต้ให้ด้วย ตัวจอกลางค่ะตัวนี้นะคะ จะเป็น touch screen สีนะคะ แบบนี้เลย สามารถเชื่อมต่อนะคะ ในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto ได้เลยแบบไม่ต้องเสียบสายนะคะ เราเปิด map ในโทรศัพท์นะคะ ให้ขึ้นจอนี้ได้เลยค่ะ ตัวเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์แบบ หก สปีดนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ คันนี้หล่อถูกใจไหมคะ แล้วต้องบอกว่าคันนี้ตอนนี้เรามีแคมเปญโปรโมชั่นดีๆนะคะ ดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ ปีนะคะ พร้อมชุดแต่งแบบนี้ได้เลยค่ะ ท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามน้องพลอยได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก สอง สี่ หนึ่ง หก เก้า นะคะ หรือว่าจะเป็น แอดไลน์ พี แอล โอ วาย ดอท เอฟ โอ อาร์ ดี ค่ะสำหรับวันนี้น้องพลอยฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย